ผมเครียดเอาแต่ cutscene แล้วอ่ะ ตุงตุงตุง พอเราล้างเต้าหู้อย่างดีแล้ว เราก็ต้องเอาเต้าหู้มาแช่น้ำในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อที่จะคั้นเป็น น้ำเต้าหู้อีกทีหนึ่ง อันนี้เรียกว่ากากเต้าหู้นะครับทุกคน ดูไว้เพื่อเป็นต้มน้ำเต้าหู้กินตอนเช้า คิดคิดดูอ่ะเครื่องมันยังเป็นสนิมเลยที่เรากินเข้าไปนี่คือไม่ได้เต้าหู้เลยนะเต้าหู้ผสมธาตุเหล็กเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นสนิมแล้วก็เอาน้ำอ่ะ ผสมสนิมให้มึงแดก ดูดิเนี่ย คนญี่ปุ่นพิถีพิถันผสมเพราะว่าจริงๆแล้วสนิมมันมีธาตุเหล็กไงเออ สนิมมันก็แบบมีเหล็กผสมไงกินแล้วสุขภาพดี ผมผมพูดอะไรให้นะว่า
Tofu sogo io.
คนน่ะมันจะต้องรู้จัก กินเชื้อโรคไปบ้าง ไม่งั้นมันจะแบบ เรียกว่าไงอ่ะไม่มีภูมิต้านทานโอ้โหเนี่ยภูมิต้านทาน เอ อตอนเด็กๆอ่ะผมแบบกินของตกพื้นบ่อยมากเลย
Tofu sogo io.
โตขึ้นมาแบบแข็งแรง ต้องขอขอบคุณพ่อผมที่แบบว่า ชอบเอาของตกพื้นให้กิน นี่นี่นี่กูควรจะดีใจไหมเนี่ยอ้อ โอ้ แล้วแล้วแล้วหินมันไม่ได้หินธรรมดานะมันคือหินหินแดงอ่ะก็คือมันมีความร้อนอ่ะพอโดนความร้อนปุ๊บเต้าฟูตุ้ยเต้าฟูเต้าหู้แตก
Tofu soki.
ว้า มัวแต่พูดไม่ เอาละ
Tofu sogo io.
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจหายใจ ดูดูเศษซากเต้าหู้ตรงนั้นสิ ทุกคนเห็นไหม ฮึบ อ้ยโห วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเราเราไม่เราไม่รอเราไม่ผ่านอันนึงเราผ่านสองอันเลย ฮึบไม่ไปไม่ไม่พ้น เอาใหม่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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโหเฮ้ยโหเฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหสุดยอด เออ เออการผจญภัยของเต้าหู้อ่ะใครเคยดูปะ เฮ้ย สู้มัน
Tofu psycho.
อ้าวตก อ้าว แป๊บนึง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 
Tofu sogo io.
เฮ้ยฉลามถือมีดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องเล็งองศาดีๆแล้วสามสอง หนึ่ง เฮ้ย ไปแล้ว อ้า ไส้แตก ฟุบ นี่อะไรอ่ะ ซี สาม เอช ห้า เอ็น สาม เกลือเหรอ ใช่ป่ะ ไม่ใช่เกลือดิ โซเดียมคลอไรด์ไม่ได้หน้าตาแบบนี้หรอก มันคืออะไรอ่ะ มีใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกที มันคืออะไรอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง ผมผมผมข้องใจมากเลย ผมข้องใจมากเลย ซี สาม H H อะไรนะ เออจำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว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  โอ้ อะไร นั่นมันตัวอะไรอ่ะ กวางเหรอ กวางหรือลามะ มันขี้มาเป็นความร้อนเหรอ ม้าเหรอ กวางนี่ โอ้ย กวาง กวาง
Tofu Soki.
กวางแล้วก็มีน้ำร้อนอยู่บนหัว เฮ้ย เราเก่งอยู่แล้ว จะขนาดอ้า แย่ละแย่ละแย่ละใจเย็นใจเย็น เราต้องค่อยๆเดิน แล้วก็เล็งยิง สวย ต่อไปกลับที่เดิม พอดี กลับที่เดิมแล้วยิง โบะ อ้า ไส้แตก อ้าโดนผ่าครึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบ อ้า เฮ้ย ผมขอโทษครับแม่ที่ผมเป็นเต้าหู้ที่อ่อนแอ ผมควรจะเป็นเต้าหู้เกรดพรีเมียม เพื่อที่จะเป็นซุปมิโซะที่ดีกว่านี้ ผมขอโทษครับแม่ที่ผมทำให้แม่ผิดหวัง เดี๋ยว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  เราเราไปทางนี้ด้วย เออ
Tofu Psycho.
เออ
Tofu Soki.
อ้า
Tofu Soki.
ผมขอโทษครับแม่ ผมเต้าหู้ไม่ได้เรื่อง
Tofu Psycho.
อ๋อต้องต้องจัดการให้หมดเหรอ
Tofu Soki.
เดี๋ยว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 อ้า
Tofu Rotabel.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องฆ่าให้หมด
Tofu Sogoio.
ถ้าเราฆ่าไม่หมดแล้วเราจะ ไม่ไอ้นี่ไม่ผ่านเอาใหม่เอาใหม่
Tofu Soki.
แม่จ๋า ผมขอโทษ
Tofu Psycho. Tofu Soki.
ผมจะพยายามเป็นเต้าหู้ในซุปมิโซะให้ได้เลยครับแม่ สู้เว้ย
Tofu Soki.
โบ้ง
Tofu Soki. Tofu Sogo
เออ
Tofu Soki.
เอ อ
Tofu Sogo Io. Tofu Sogo Io. Tofu Psycho. Tofu Sogo Io.
เป็นข้างข่าวคิดจะมาสู้กับ เต้าหู้เหรอ
Tofu Soki.
เร็วไปร้อยปีไอ้น้อง กว่าเกษตรกรจะปลูกเต้าหู้ได้แต่ละเม็ด เชี่ยอะไรเนี่ย กุ้งเหรอ ปูล็อบสเตอร์ โอ้โห กุ้งไม่โหดสัตว์ แย่แล้วเออ ผมเมื่อกี้ผมต้องแดนนะ มันมันต้องแดนเออต้องแดนไปฮึบแล้วก็ชิบหาย จังหวะนี้อ้า แตกพ่าย <laughs> อย่าอย่าว่าแต่เต้าหู้เลยถ้าเกิดใครโดนไอ้เชี่ยนี่ทุบนะหัวยังแตกเลย เฮ้ยเราต้อง แดดแล้วก็กระโดดขึ้นขึ้นดิขึ้นขึ้น แต่ว่าแต่เต้าหู้เลยหัวคนยังไม่เหลือ ไอ้หยอ โอ้มันแดดมันแดดเลยทันทีไม่ได้ทุกคนมันไม่ใช่ว่ากดแดดแล้วกดแดดได้เลยมันจะต้องมีเวลา cooldown เพราะฉะนั้น เราจะต้องแดดไปตั้งแต่ตอนตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหมเล็งเวลาให้ดีสามสอง หนึ่งไปเออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Tofu Psycho.
balance balance ฮึบ อ้า เดี๋ยวอ๋อเราจะต้องกระแทกให้มันเปิดทางให้เราก่อน นี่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  เปิดทางแล้วไป อ้า ไอ้หยา แป๊บนึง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  อ้า มันไม่ได้ทุกคน อ้าไป แดดขึ้นสุดยอด แล้วก็เก็บไอ้กบตัวนี้
Tofu Sogo Io.
อ๋ออ๋อต้องให้มันตกมา เออ
Tofu Psycho.
แล้วจังหวะนี้ก็ สุดยอด เต้าหู้
豆腐になれ。
ไอ้จังหวะแบบนี้ผมเป๊ะหนึ่งสองไป ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเยอะ ยะยะยะ หนึ่ง โอ้โห perfect เลยจังหวะ
豆腐になれ。
ฮะ ฮะ
豆腐になれ。
โอ้บอลไฟ นี่มัน เต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองใช่ครับ เมื่อกี้เขาบอกอยู่ เจ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนที่ดีในการทำเต้าหู้ ซอยมิว อ้าวชิบหาย เต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองครับ อัตราส่วนที่จะทำเต้าหู้ได้ดีที่สุดคือ เจ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อเต้าหู้ที่ ที่ผ่านน้ำมาจะเรียกว่าอะไรเอ่อ โอคาระอ่า ในในกะทิในกะทิ อะไรคือส่วนผสมสำคัญที่ใส่ในน้ำเต้าหู้ เฟิร์ม เฟิร์มอันนี้อันนี้อ่า กูยังไม่ทันอ่านคำถามเลยมึงฟาดกูแล้วมึงให้กูอ่านคำถามก่อนก็ได้กูไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นด้วย กูอ่านยังไม่จบประโยคเลยมึงกระทืบกูแล้ว โอคาระโอคาระ คือไอ้คำถามพวกเนี้ยมันจะแทรกอยู่ทุกๆด่านที่เราเล่น ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆอ่ะมันจะมันจะแบบ มันจะโอเคอยู่ มันต้องนี่เนื้อเนื้อหยาบ อ่า โอ้โห จงเป็นอย่างเต้าหู้ เต้าหู้ที่ดีนะ ทำกับข้าวกับอะไรก็อร่อย นี่นี่คือน้ำเต้าหู้ที่ผ่านธาตุเหล็กมาแล้วนะทุกคน แล้วเขาก็จะ เอาน้ำเต้าหู้ที่ผ่านธาตุเหล็ก เข้าไปต้ม แล้วมันจะได้เป็นก้อนสวยๆมาให้เราได้กินกัน อ๋อต้องเอามากรองอีก อ่าเอาจริงผมก็ไม่รู้หรอกผมก็พูดมั่วๆไป ดูดูวิธีกันนะ แต่แต่เพลงแม่งเร้าอารมณ์มากเลย เหมือนกำลังจะไปรบอ่ะ เหมือนแบบว่า คุณพยายามจะออกรบอ่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือน Lord of the Ring อ่ะ ที่ฉากกำลังแบบ สองกองทัพสู้กันอ่ะ แบบนั้นเลย
豆腐になる。
Simmering in Purgatory โอ้โห ฮัลโหล เต้าหู้มันมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แล้วเหรอวะ
Tofu Psycho.
กูเพิ่งจะรู้
Tofu Soki.
คือยังไงไดไดโนเสาร์ทุกวันนี้ไม่แดกเนื้อกันแล้วเหรอ จะแดกเต้าหู้อะไรเงี้ย
豆腐になる。
น้องหนู โอ้โห
Tofu Sogo Eo.
ใน
Tofu Psycho.
ในในยุคไดโนเสาร์ก็มีกบตัวใหญ่ เป็ดตัวใหญ่ และมี โอ้โห ซุปมิโซะถ้วยใหญ่ด้วย นี่มัน
Tofu Wotapel.
เอ้า ผมนึกว่าเก็บแล้วจะเป็นอมตะ ไม่ใช่เว้ย แค่บางเฉยๆ มันคือเต้าหู้อบกรอบ อย่าโดน ไอ้หยอ
Tofu Soki.
ไอ้หยอ
Tofu Soki.
เรารักเต้าหู้ หนูๆคนไหนชอบเต้าหู้ไหมครับ สุดยอด
豆腐になる。
อุ
豆腐になる。
เอ้ย
豆腐になる。
มันหลอกอ่ะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
Tofu Psycho. Tofu Soki.
ดิง ดุง ไปไปต่อ
豆腐になる。
ผมอ่านไม่ทันทุกที่เลยอ่ะ คือผมกำลังจะแบบทำความเข้าใจอ่ะ มันน่าเออมันน่าจะใช้เวลาผมสักประมาณวิสองวินะ ในการแบบอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเต้าหู้อ่ะ ผมอยากรู้ เริ่มอยากรู้แล้ว ว่าเต้าหู้มันมีประวัติความเป็นมายังไง โอ้ สุดยอด
豆腐になる。
เขาบอกว่าเต้าหู้อ่ะ จะต้องเอ่อบีบน้ำออก
Tofu Sogo Eo.
การบีบน้ำออก รอบแรกจะเรียกว่าการบีบน้ำแบบเรียกไงรอสควีซ
Tofu Sogo Eo.
แบบคั้นสด โอ้ย
豆腐になる。
มันมันยากเหมือนกันนะ ต้องเร่งดีๆทุกคน ต้องใจเย็น ๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
Tofu Sogo Eo.
ความใจเย็นเป็นสมบัติของ ผู้ดี ฮึบ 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 หลบแบบดิจิตอล แล้ววิ่งต่อ
豆腐になる。
อันนี้อันนี้ต้องผมว่ามันต้องตั้งตรงเห็นปะ ฮึบเบาๆเบาๆเบาๆอย่าแรงเดี๋ยวเต้าหู้แตก เออเดี๋ยวเต้าหู้แตก เฮ้อไป
豆腐になる。
จงเป็นอย่างเต้าหู้ ไป คือบางครั้งอ่ะผมพูดอะไรมากไม่ได้ไงเพราะว่า
豆腐になる。
แม่ง เร่งเวลาผม โอ้ บอลเกงกิ โอ้โหรอดไปได้ยังไงเนี่ยโคตรเก่ง เก่งจัด
豆腐になる。
เขาบอกว่าเออ
豆腐になる。
ไอไอเราโดนเราโดนหินขอบขอบไม่ได้ด้วยนะ ฮึบไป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  ซูชิทำงาน ลงไปนี่ตายไหมเนี่ย
Tofu Psycho.
หนึ่งวันเดือนปี
豆腐になる。
เฮ้ยอะไร โห
Tofu Soki.
วัวก็จะกินเต้าหู้เหมือนกันเหรอ ไม่ได้แอบผมหรอกพวกเราอ่ะเป็นเต้าหู้ที่แข็งแกร่งที่สุดยังไง
Tofu Soki.
ล่ะ
Tofu Soki.
อ้าย
Tofu Psycho.
になる。
Tofu Psycho. Tofu Sogo
อ้าโดนแดก แป๊บแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
Tofu Psycho. Tofu Sogo Eo.
สู้เขา
Tofu Psycho.
รอ วัวจะมา วัวมาเตรียมตัวกระโดด
Tofu Sogo Eo.
สุด ยอด
Tofu Sogo Eo.
คิดถึงเราความเป็นจริงนะคุณเอาเต้าหู้ไปปาใส่วัวแล้ววัวตายอะ ไอไอเนี้ยคืออะไรอ่ะเนี่ย ซี สาม เอช ห้า เอ็น สาม โอ เก้า อ่ะ มันคือสารสารดูดความชื้นป่ะ ใช่ไหม มีใครมีใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย ชิบหาย
豆腐になる。
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหอยเม่นไปก่อน เออไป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  น้องหนู แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เออฮึบกระโดดสวย
豆腐になれ。
กระโดดขึ้นไป มันเราเจอ boss fight เหรอถ้าถ้าเจอด่านง่ายๆแสดงว่าด่านต่อไปเป็น boss fight นี่ไงจริงด้วย โอ้โห กุ้งทอด โอ้โหไดโนเสาร์แดกกุ้งทอดแดกกล้วย นั่นอะไรพริกเหรอเราต้องรอให้มันแดกพริก อ้าพริกไปแล้วพริกมันใหม่มากิน พ่นไฟ โอ้ยเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมที่จะมากินเต้าหู้อ่ะที่เกษตรเอ่อพ่อครัวตั้งใจทำอ่ะ เกษตรกรตั้งใจปลูกพ่อครัวตั้งใจทำไม่มีทางแล้วหรอก เออโดนไปงำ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  อ๋อเอามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เออแล้วมามาหมูเด้ง ไปแล้วโดนเออไดโนเสาร์แดกพริกจนตายเชี่ยเออไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรไม่ใช่อุกกาบาตนะแดกพริก